ตอนที่สาม กระบวนการกลั่นน้ำมัน ปิโตรเลียมไม่ว่าจะในรูปของน้ำมันดิบหรือก๊าซธรรมชาติล้วนมีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีประโยชน์มากมาย สารประกอบไฮโดรคาร์บอนแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการนำมาใช้ประโยชน์แตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้การแยกองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอนที่อยู่ในปิโตรเลียมออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่างๆทั้งโดยกระบวนการกลั่นน้ำมันหรือการแยกก๊าซธรรมชาติถือได้ว่าเป็นการเพิ่มพูนมูลค่าของทรัพยากรปิโตรเลียม กระบวนการกลั่นน้ำมันคือการแปลเปลี่ยนสภาพน้ำมันดิบเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปชนิดต่างๆตามความต้องการของตลาดและตามประเภทของการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันได้แก่ก๊าซหุงต้มน้ำมันเบนซินน้ำมันเครื่องบินน้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาและยางมะตอย นอกจากนี้ยังใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตน้ำมันหล่อลื่นจาระบีและเคมีภัณฑ์ต่างๆ กระบวนการกลั่นน้ำมันแตกต่างกันออกไปแต่ละโรงกลั่นน้ำมัน ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของกระบวนการกลั่นของแต่ละแห่งรวมถึงคุณสมบัติของน้ำมันดิบที่นำมากลั่น และชนิดคุณภาพของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ต้องการ ในประเทศไทยมีโรงกลั่นน้ำมันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง กระบวนการกลั่นน้ำมันประกอบด้วยกรรมวิธีที่สำคัญได้แก่ การแยก การเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมี การปรับปรุงคุณภาพ และการผสม การแยกคือการแยกส่วนประกอบทางกายภาพของน้ำมันดิบด้วยวิธีการกลั่นลำดับส่วน โดยนำน้ำมันดิบมากลั่นในหอกลั่น ซึ่งน้ำมันดิบจะถูกแยกออกเป็นน้ำมันสำเร็จรูปประเภทต่างๆตามช่วงจุดเดือดที่ต่างกัน ก่อนนำน้ำมันดิบเข้าหอกลั่นต้องแยกน้ำและเกลือแร่ที่ปนอยู่ออก หลังจากนั้นจึงส่งน้ำมันดิบผ่านเข้าไปในท่อเหล็กที่เรียงเป็นแถวอยู่ในเตาเผาซึ่งมีความร้อนประมาณ สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบห้า องศาเซลเซียส น้ำมันดิบที่ร้อนรวมทั้งไอร้อนจะไหลผ่านเข้าไปในหอกลั่นบรรยากาศ ไอร้อนที่ลอยขึ้นไปเมื่อเย็นลงจะกลั่นตัวควบแน่นเป็นของเหลวบนถาดที่เรียงกันเป็นชั้นหลายสิบชั้นภายในหอกลั่น ไอร้อนจะกลั่นตัวเป็นของเหลวในถาดชั้นใดก็ได้ขึ้นอยู่กับช่วงจุดเดือดของไฮโดรคาร์บอนส่วนนั้นๆชั้นบนสุดของหอกลั่นซึ่งมีอุณหภูมิต่ำสุดจะเป็นก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ชั้นรองรองลงมาอุณหภูมิจะสูงขึ้นซึ่งเป็นส่วนของน้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซและน้ำมันดีเซลตามลำดับ ส่วนน้ำมันที่ก้นหอกลั่นหากนำไปผ่านกรรมวิธีอื่นๆจะแยกเป็นน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำมันเตาและยางมะตอย ส่วนต่างๆของน้ำมันดิบที่แยกได้เรียกว่าผลิตภัณฑ์กลั่นตรง การเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมี คือการทำให้โมเลกุลของน้ำมันหนักแตกตัวเป็นน้ำมันเบาด้วยความร้อน หรือเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของน้ำมันเบาให้เป็นน้ำมันหนัก หรือทำให้แตกตัวด้วยสารเร่งปฏิกิริยาเพื่อให้เหมาะสมกับโครงสร้างการใช้ผลิตภัณฑ์ของแต่ละประเภท การปรับปรุงคุณภาพ หากผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกรรมวิธีการกลั่นลำดับส่วนและการเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีมีคุณภาพไม่เหมาะสมกับสภาพการใช้งานและความต้องการของตลาดเนื่องมาจากอาจจะมีสิ่งไม่พึงประสงค์เจือปนอยู่ได้แก่กำมะถันหรือสารแปลกปลอมต่างๆจำเป็นต้องขจัดออกด้วยวิธีการปรับปรุงคุณภาพ ซึ่งนอกจากคุณภาพจะดีขึ้นแล้วยังช่วยให้น้ำมันมีสีที่ตรงตามมาตรฐานด้วย การผสมคือการนำผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆที่ผ่านกระบวนการมาปรับปรุงหรือเติมสารตามสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปตามมาตรฐานที่กำหนด